สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับเบิร์ดธนันเอกคลินิกบ้านและคอนโดอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงการเตรียมตัวที่จะ เอาหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยไปจัดตั้งเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร มันจะมีเรื่องเล่าจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับว่าที่เกิดขึ้นเนี่ย ภาครัฐนะครับหน่วยงานของรัฐเนี่ย ก็ควรจะต้องระมัดระวังในเรื่องเหล่านี้นะครับเรื่องอะไรตามไปดูครับ เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าเรื่องของการเตรียมตัวจัดตั้งนิติบุคคลบ้านจัดสรรนะฮะขั้นตอนแรกก็คือผู้จัดสรรจะต้องดูแล ครบกำหนดตามที่ระบุไว้ในใบอนุญาตจัดสรรก่อนแต่อย่างน้อยนะฮะที่กำหนดไว้นะต้องอย่างน้อย1ปีนะครับพอครบ1ปีแล้วเนี่ยขบวนการมันก็จะเริ่มตั้งแต่อันดับที่1ก็คือในเรื่องของการที่ผู้จัดสรรจะต้องแจ้งไปที่คณะกรรมการจัดสรรที่ดิน ว่าตัวเองเนี่ย ได้ทำการขายเกิน 50% แล้ว แล้วก็จะจัดตั้งเป็นนิติบุคคลขอให้คณะกรรมการ จัดสรรเนี่ย ส่งเจ้าหน้าที่หรือเขาเรียกว่าอนุกรรมการมาตรวจสอบสาธารณูปโภคว่า ยังใช้งานได้เสมือนที่ได้จัดทำไว้หรือไม่ อันนี้นะครับ ประเด็นก็คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเองนะครับเป็นคนที่ไปแจ้งเรื่องที่ สำนักงานที่ดินสาขาที่หมู่บ้านนั้นตั้งอยู่นะครับบอกว่าให้มาตรวจสอบก็ส่งหนังสือไปตามขั้นตอนปรากฏว่าหนังสือนี่ก็ไปถึงที่ดินที่ดินก็นัดหมายมานะครับว่าจะเข้ามาตรวจ ปรากฏว่ามาเนี่ยก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นกรรมการที่ทางหน่วยงานคือที่ดิน เขามีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นปลัดจังหวัดเจ้า พนักงานที่ดินอบต.หรือเทศบาลโยธาเทศบาลอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะมี กี่คนก็ตามนั้นเป็นหน้าที่ของทาง คณะกรรมการจะต้อง ดำเนินการตามที่เราร้องขอไปใช่ไหมครับ แต่เหตุการณ์นี้มันมีอยู่ว่าหลังจากที่เราแจ้งไปแล้วนะฮะเขาก็นัดหมายมาว่าจะเข้ามาตรวจพอเข้ามาตรวจก็เข้ามาตรวจตามปกตินะครับ เสร็จแล้ว หลังจากตรวจเสร็จแล้วนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมีหนังสือออกมานะ ให้ไปรับผมก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่ส่งมาทำไมให้ไปรับโอเคไม่เป็นไรผมก็ไปรับ แต่ปรากฏว่าไปรับเสร็จเขาก็บอกว่าให้เอาไปให้นายกอบต.ไปเซ็น รับรองให้ด้วยว่า ได้เข้าตรวจแต่ปรากฏว่าวันนั้นนะครับนายกอบต.หรือเทศบาลอบต.อะไรก็ไม่รู้ฮะเขาไม่ได้มาด้วยนะฮะด้วยความซื่อเขาบอกว่าเออทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมคุณไม่ส่งเองทำไมให้ เจ้าหน้าที่ของผู้จัดสรรหรือผมเนี่ยเป็นคนที่ไปวิ่ง ไปให้เขาเซ็นปรากฏว่าผมวิ่งเอาไปให้เขาเซ็นเขาก็ถามว่าเขาไม่ได้ไปตรวจเขาจะเซ็นได้ยังไง พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเกิดอะไรขึ้น คำถามถามว่าแล้วอย่างนี้ผู้บริโภคคือพวกเราไม่ว่าจะเป็นผู้จัดสรรหรือลูกบ้านที่คุยเรื่องนี้อยู่จะรู้เรื่องไหมครับ ก็ไม่รู้ครับเป็นเรื่องของเขา ปรากฏว่าผมก็ไปเขาก็ทำ เขาเรียกยักท่าหน้างอให้รอนานประมาณนี้นะฮะเสร็จแล้วก็ไปมันอยู่ใกล้ๆกันนะเขาก็บอกไปตรวจ พอไปตรวจเสร็จนะครับเขาก็บอกว่านี่ต้องวิ่งไปที่จังหวัดอีกนะให้ผมไปที่ ปลัดจังหวัด ผมก็ถามว่าอันนี้เป็นหน้าที่ที่ผมจะต้องวิ่งทำเพื่อนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะสรุปผมไม่วิ่งนะครับหลังจากนั้นนะก็ไปคุยกับที่ดินว่าเฮ้ยเรื่องราวเหล่านี้ทำไมคุณให้ผมวิ่งทำอะไรเป็นหน้าที่ที่คุณจะต้องดำเนินการ เขาก็บอกว่าเนอถ้าคุณอยากได้เร็วคุณก็ต้องวิ่งนี่นะครับหน่วยงานของภาครัฐที่ปฏิบัติการแบบนี้ก็ฝากไว้ครับผมไม่อยากเจอสภาพแบบนี้ ยุคใหม่มันเปลี่ยนแปลงยุคนี้นะไม่ใช่ยุคใหม่ยุคมันเปลี่ยนแปลงไปไกลไปกว่าที่คุณจะคิดแล้วไอ้ความคิดเดิมๆที่คิดกันอยู่เท่าเดิมเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีแล้วครับน่าจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วฝากหน่วยงานของรัฐนะครับช่วยกันพิจารณางานที่จะต้องให้บริการกับประชาชนนี้ให้เรียบร้อยนะครับอย่ามา ทำ เขาเรียก อะไรมีหน้าที่ที่จะดูแลประชาชนแต่กลับไม่ดูแลให้ประชาชนต้องดำเนินการเองผมว่าเป็นเรื่องที่แปลกๆฝากไว้ด้วยครับพบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ